บทที่ 187 หลังจากดูอาการของอาจารย์ที่บาดเจ็บสาหัสจนหมดสติเชงลิกซิวก็เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับศิษย์น้องลูไคอังในคลังข้อมูลของชิกแซล หืม อายุเพียง 19 ปีก็กลายเป็นงานเคลคีของชิกแซลแล้วเหรอ พรสวรรค์ของศิษย์น้องนี่มันสุดยอดเกินไปแล้วสมแล้วที่เป็นคนที่อาจารย์เลือก สู้กับเจนเชมทัส Honkai Beast ชียูศิษย์น้องนี่มันบ้าบิ่นเกินไปแล้ว แต่ว่าอาจารย์ก็เข้าร่วมภารกิจนี้ด้วยโอ้งั้นก็ไม่เป็นไรแล้ว ลูไคอังสามารถกำจัดชินเชมทัส Honkai Beast ได้สำเร็จและได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นซางเคลคีจากบิชอปอโทแห่งชิกแซลอย่างเหนือความคาดหมายเชงลิกซิวไม่ได้รู้สึกแปลกใจเลยแม้แต่น้อย เมื่อได้เลื่อนตำแหน่งเป็นซางเคลคีเชงลิกซิวก็รู้สึกยินดีกับศิษย์น้องของเธอจากใจจริง เพียงแต่เมื่อเธอเห็นว่าลูแคงต่อสู้กับแฮสเคอร์ออฟดอยที่มีแกนกลางถึง3ดวงเพียงลำพังและสุดท้ายก็หายตัวไปพร้อมกันทั้งคู่หัวใจของเชงลิกซิวก็เหมือนถูกอะไรบางอย่างบีบรัดอย่างแรงรู้สึกตึงเครียดอย่างมาก แต่เมื่อเธอเห็นข้อมูลว่าในอีกไม่กี่เดือนต่อมาลูแคงปรากฏตัวขึ้นที่เมืองทีอันเชิงอย่างมีชีวิตเธอก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ส่วนเรื่องที่ว่าลูไคอังเข้าร่วมกับเวอร์เซอร์พอในภายหลังนั้นเธอไม่ได้ใส่ใจเลยแม้แต่น้อยขอแค่เขายังมีชีวิตอยู่ก็พอแล้ว เพียงแต่เมื่อเธอเห็นข้อความที่ถูกเก็บไว้ในแฟ้มข้อมูลที่ไม่มีค่าที่ระบุว่าลูคายังดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับบานเคลคิริที่เคยประจำการอยู่ที่ ST เฟรดินเมในใจของเธอก็รู้สึกเปรี้ยวๆขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เจ้าหมอนี่เป็นอะไรไปเนี่ยไปสนิทสนมกับคนที่ชื่อเรดินเมขนาดนั้นได้ยังไงเชงลิกซ์โยดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเองในใจรู้สึกสับสนปนเปไปหมดเทพยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องเหล่านี้แต่ความคิดก็มักจะลอยไปหาคนทั้งสองโดยไม่รู้ตัว บางทีพวกเขาอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันก็ได้เธอพยายามเกลี้ยกล่อมตัวเองแต่ความไม่สบายใจในใจกลับยิ่งรุนแรงขึ้น ในใจรู้สึกหงุดหงิดเชงลิกซ์ยูปลอบใจตัวเองว่าฉันก็แค่เป็นห่วงสุขภาพจิตของศิษย์น้องและอยากจะช่วยเขาในการเลือกคู่ครองเท่านั้นเองไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยอย่างไรก็ตามคำอธิบายเช่นนี้ก็ไม่สามารถทำให้คลื่นในใจของเธอสงบลงได้ ดังนั้นเธอจึงเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรดินเม ต่อ ดวงตาสีเขียวมรกตจ้องมองไวน์แดงในแก้วบนหน้าจอที่ไม่ไกลนักปรากฏภาพของเชงลิกซิวที่กำลังค้นหาข้อมูลอยู่ แอมเบอร์พูดด้วยความกังวลท่านบิชอปเราจะปล่อยให้เธอค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคนทรยศของชิกแซลคนนั้นต่อไปแบบนี้เหรอ ออโทหัวเราะเบาๆแอมเบอร์เธอไม่คิดว่ามันแปลกเหรอทำไมเชงลิกซิวที่หลับไหลอยู่ตลอดตั้งแต่การระเบิดของ Second Honkai สิ้นสุดลงถึงได้รีบร้อนที่จะไปหาข้อมูลโดยละเอียดของคนที่ไม่ควรจะรู้จักทันทีที่ฟื้นขึ้นมาล่ะ ลูไคอังสินะถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้านี้เราจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่แต่ตอนนี้ฉันเริ่มสนใจในตัวคุณมากขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณโผล่มาจากไหนกันแน่นะออโทเขย่าแก้วไวน์ในมือเล็กน้อยพึมพำออโทดูเหมือนจะกำลังพูดกับแอมเบอร์แต่ก็เหมือนกำลังพูดกับตัวเอง สำนักงานใหญ่เวิลด์เซอร์เพนเรเวอร์นั่งอยู่บนเก้าอี้เช็ดกรงเล็บแหลมคมในมืออย่างตั้งใจขณะเดียวกันก็คำนวณค่าตอบแทนที่จะได้รับหลังจากภารกิจนี้เสร็จสิ้นในใจ ทันใดนั้นความหนาวเย็นก็พุ่งมาจากด้านหลังตรงไปยังกลางกระหม่อมเรเวนไม่ลังเลที่จะหันกลับไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับขว้างขนนกกาที่แหลมคมออกไปหลายอันพุ่งไปยังด้านหลังอย่างแม่นยำอย่างไรก็ตามเมื่อเธอเห็นว่าคนที่มาคือเรดินเมสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นน่าเกลียดยิ่งกว่ากินแมลงวันเข้าไปเสียอีก เมสัมผัสได้ถึงการลอบโจมตีของเรเวนอย่างง่ายดายขมวดคิ้วเล็กน้อยและปัดขนนกที่พุ่งเข้ามาอย่างไม่พอใจ ในตอนนี้อารมณ์ของเรดินไม่แย่มากเรเวนจึงกลายเป็นที่ระบายอารมณ์ของเธอพอดีเธอไม่พูดอะไรสักคำชักดาบคาตานะที่เอวออกมาอย่างแรงและแทงเข้าไปที่เรเวน ถ้าไม่ใช่เพราะความเร็วในการหลบหนีของเรเวนที่เร็วอย่างน่าทึ่งเกรงว่าคงจะถูกเมแทงจนพรุนเหมือนรังผึ้งไปแล้ว เมื่อโจมตีครั้งแรกไม่สำเร็จเมก็ไม่ยอมแพ้การเคลื่อนไหวของเธอเร็วขึ้นเรื่อยๆการโจมตีก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเธอควบคุมพลังของ Hasker of Thunder ปล่อยการโจมตีที่รุนแรงออกมาเป็นระลอกระลอกสายฟ้าสีแดงเข้มที่เต็มไปด้วย Honkai Energy มหาศาลพุ่งเข้าหาเรเวนราวกับคลื่นทะเลที่โหมกระหน่ำถึงแม้ว่าเรเวนจะมีฝีมือไม่เลวแต่เมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีที่ดุร้ายเช่นนี้เธอก็จำต้องหลบเลี่ยงไปก่อนเธอหลบสายฟ้าสีแดงเข้มได้สายแล้วสายเล่าแต่สายฟ้าที่มากกว่าก็ตามมาติดๆทำให้เธอถูกไล่ต้อนจนดูน่าสมเพชเรเวนแอบบ่นในใจว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงได้รับมือยากขนาดนี้แต่ในตอนนี้นอกจากนี้แล้วเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น ตูมเสียงดังสนั่นอากาศโดยรอบราวกับถูกจุดไฟเกิดประกายไฟเหมือนการระเบิดเควินปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเรเวนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขายื่นมือออกมาข้างหนึ่งป้องกันการโจมตีของเมอย่างสงบแววตาของเขาเย็นชาและแน่วแน่แผ่กลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา เมมองเควินที่อยู่ตรงหน้าในแววตาฉายแววเกรงกลัวเธอรู้ว่าเธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเควินถ้ายังคงตอแยต่อไปเกรงว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายยิ่งกว่านี้ ดังนั้นเธอจึงค่อยๆเก็บดาบในมือลงสูดหายใจเข้าลึกๆและหันหลังเดินจากไป เควินมองแผ่นหลังของเมที่เดินจากไปขมวดคิ้วเล็กน้อยเสียงของเขาต่ำและมีเสน่ห์ World Serpent ไม่อนุญาตให้มีการต่อสู้กันเองพูดจบเขาก็หันไปมองเรเวนเรเวนก้มหน้าลงเควินโบกมือเป็นเชิงว่าเธอไม่ต้องอธิบายแล้วก็หันหลังเดินจากไป เพียงแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานิสัยของเมที่กลับมาที่ห้องของตัวเองก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในมือถือแส้ที่ไม่รู้ว่าไปหามาจากไหนเธอฟาดหมอนบนเตียงอย่างแรงพลางพึมพำกับตัวเองว่าบอกว่าเพราะอุบัติเหตุบางอย่างถึงต้องรับผิดชอบ Kiana ทั้งหมดเป็นคำโกหกหลอกลวงทั้งเพที่จริงแล้วก็กำลังสนุกกับมันอยู่ราวกับนึกถึงเรื่องที่เธอจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ปังเมเหวี่ยงแส้ยาวฟาดลงไปแรงยิ่งขึ้นแม้แต่หมอนใยไหมคุณภาพดีบนเตียงก็ยังถูกตีจนแตก คุณช่างใจร้ายเลือกที่จะทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ชอบการมีความรักแบบปกติชอบที่จะรับผิดชอบสินะฉันจะต้องทำให้คุณกลายเป็นของฉันคนเดียวทำให้คุณไม่มีวันจากฉันไปได้ รอยยิ้มของเมในตอนนี้ช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง สำนักงานใหญ่ Anti-ENTROPY ลูไคอังที่กำลังจัดเตียงอยู่ก็รู้สึกเย็นวาบที่ด้านหลังขึ้นมาทันทีเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่ โชคดีที่สถานการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นนานนักลูไคอังอดไม่ได้ที่จะสงสัยหรือว่าเพราะฉันเหนื่อยเกินไปเลยเกิดภาพหลอน เทอริเซอร์ก็วิ่งเข้ามาอย่างกระทันหันพยายามกดความดีใจในใจไว้พูดอย่างสงบว่าลูไคอังถึงแม้ว่าคืนนี้คุณจะพักที่นี่แต่คุณควรจะทำตัวดีๆหน่อยนะไม่อย่างนั้นฉันจะสั่งสอนคุณ ใครจะไปรู้ว่าพอถึงเวลาเข้านอนตอนกลางคืน เมื่อค่ำคืนมาเยือนลูไคอังนอนอยู่บนเตียงที่จัดเรียบร้อยแล้วจ้องมองเพดานอย่างเหม่อลอย ที่พักของเทอริเซอร์ใหญ่โตจริงๆเพียงแต่ ลู ไคอังถูกจัดให้อยู่ในห้องที่อยู่ติดกับห้องนอนของเทอริเซอร์ พอดี สำหรับเรื่องนี้ลูไคอังไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรมากนักอย่างไรก็ตามการมาพักที่บ้านของเทอริเซอร์ก็เพื่อพักฟื้นร่างกายเพราะหลายวันนี้ Kiana เรียกร้องอย่างไม่มีขีดจำกัดจนร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ก็ยังเริ่มจะรับไม่ไหว ห้ามคิดห้ามคิดพอคิดถึง Kiana ลูไคอังก็รู้สึกเจ็บแปลบที่เอวด้านหลังขึ้นมา ตึงตึงตึงประตูถูกเคาะขึ้นมาทันทีทำให้ความคิดของลูไคอัง หยุดชะงัก เวลานี้สถานที่นี้คนที่มาเคาะประตูได้ก็คงมีแต่เทอริเซอร์เท่านั้น เทอริเซอร์มีเรื่องด่วนอะไรเหรอทำไมถึงมาเคาะประตูตอนดึกขนาดนี้ ลูไคอังเปิดประตูด้วยความสงสัย พอประตูเปิดออกเทอริเซอร์ในชุดกระโปรงสั้นก็รีบเบียดตัวเข้ามาแล้วก็ล็อกประตูจากด้านในด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง ลูไคอังประหลาดใจท่านผู้อำนวยการคุณนี่มัน ดวงตาสีฟ้าของเทอริเซอร์จ้องมองลูไคอังอย่างแน่วแน่แล้วก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงของลูไคอังตรงๆเทอริเซอร์ไม่ใช่สิคืออยากจะวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตแล้ว จากนั้นเทอริเซอร์ก็แสดงท่าทางเหมือนยอมสละชีพเพื่อชาตินอนอยู่บนเตียงพูดอย่างกล้าหาญว่าฉันรู้ว่าคุณอยู่ในวัยที่ค่อนข้างหุนหันพลันและในใจมีค่อนข้างรุนแรงเพื่อไม่ให้คนอื่นต้องตกเป็นเหยื่อของคุณมาเถอะทำทุกอย่างที่คุณอยากทำฉัน ลูไคอัง ท่านผู้อำนวยการคุณ ลูไคอังที่ไม่รู้จะพูดอะไรก่อนอื่นก็ปลดล็อกประตูแล้วก็จับคอเสื้อด้านหลังของเทอริเซอร์ ฟิวเทอริเซอร์ก็ถูกโยนออกไปแบบนั้น ปังประตูถูกปิดอย่างแรงแครกแล้วก็ถูกล็อกอีกครั้ง เทอริเซอร์ที่ถูกลูไคอังโยนออกมาที่พื้นหน้าประตูก็รีบร้อนขึ้นมาทันทีรีบลุกขึ้นนั่งและทุบประตูอย่างแรงลูไคอังคุณเปิดประตูนะฉันมาช่วยคุณนะเพื่อร่างกายของคุณแล้วการสละฉันคนเดียวมันคุ้มค่ามากรีบเปิดประตูเร็วเข้าถ้าไม่ระบายความปรารถนาในตัวคุณออกมาแล้วถ้าเกิดร่างกายคุณพังขึ้นมาจะทำยังไงปังปังปังลูไคอังรีบเปิดประตูนะ อีกฝั่งของประตูลูไคอังฟังคำพูดไร้สาระของเทอริเซอร์ใบหน้าก็ดำคล้ำไปหมดตะโกนกลับไปเสียงดังท่านผู้อำนวยการคุณคิดมากไปแล้วผมยังไม่ถึงตอนนั้นเลยร่างกายของผมดีและแข็งแรงมากไม่ต้องให้คุณมาเป็นห่วงหรอกดึกขนาดนี้แล้วกลับไปนอนเถอะพูดจบก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา ปัง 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 เทอรีเซอร์ยังไม่ยอมแพ้ยังคงทุบประตูที่กั้นเธออยู่ด้านนอกอย่างแรง แต่ผ่านไปหลายนาทีในห้องก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในที่สุดเทอรีเซอร์ก็จำต้องจากไปอย่างหงุดหงิด ก่อนไปยังทิ้งท้ายอย่างโหดร้าย ฉันทำเพื่อคุณนะทำไมคุณถึงไม่เข้าใจเลยล่ะ แย่จริงฉันไม่ยอมแพ้หรอก ในสำนักงานใหญ่ World Serpent แจ็คกำลังนั่งอยู่ที่ของตัวเองจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยสีหน้าที่จริงจังมือทั้งสองข้างเคาะแป้นพิมพ์ไม่หยุดทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าทำให้แจ็คประหลาดใจอย่างมาก คนที่มาคือเรดินเมเธอยืนอยู่ตรงหน้าแจ็คด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ในมือถือดาบยาวที่แหลมคมแววตาฉายแววแน่วแน่ แจ็คขมวดคิ้วมองเรดินเมอย่างสงสัยและถามว่าเธอมาทำอะไร เรดินเมไม่ตอบเพียงแค่จ้องมองแจ็คตรงๆพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าขอ Staff of Needle ที่ใช้สำหรับจัดการกับศัตรูที่มี Honkai Energy ในตัวจำนวนมากให้ฉันหน่อย แจ็คฟังแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยมองเรดินเมอย่างระแวดระวังและถามว่า Staff of Needle เธอจะเอามันไปทำอะไร แววตาของเรดินเมกลับเย็นชาลงไปอีกริมฝีปากสีแดงของเธอขยับเล็กน้อยพูดออกมาอย่างเย็นชาสองคำจับคน ใบหน้าของแจ็คฉายแววประหลาดใจแต่ก็กลับมาสงบอย่างรวดเร็วเธอหรี่ตาลงมองเรดินเมพลางครุ่นคิดในใจว่าผู้หญิงคนนี้คิดจะทำอะไรกันแน่ทำไมถึงต้องใช้ Staff of Needle ไปจับคนหรือว่าเธอมีจุดประสงค์ที่ไม่อาจบอกใครได้ เรดินเมพูดเสียงเย็นอย่าคิดมากเรื่องที่ฉันจะทำไม่เกี่ยวกับ World Serpent แจ็คสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นที่เสียดกระดูกที่แผ่ออกมาจากรอบตัวของเรดินเมในใจก็พลันตึงเครียดขึ้นมาแต่ภายนอกก็ยังคงทำท่าทางหยิ่งผยองและมั่นใจในตัวเองเหมือนเดิม แจ็คหัวเราะเบาๆเรดินเมเธอรู้ไหมว่าต้นทุนในการสร้าง Staff of Needle มันสูงขนาดไหน วัสดุบางอย่างที่ต้องใช้ในการสร้างตอนนี้บนโลกนี้ไม่มีแล้วนะถ้าไม่ใช่เพราะบังเอิญไปเจอไอในซากอารยธรรมโบราณที่ขุดพบฉันก็สร้างมันขึ้นมาไม่ได้หรอกนะเธออ้าปากคำเดียวก็จะเอาหยาดเหงื่อแรงงานหลายเดือนของฉันไปเลยเนี่ยเธอไม่คิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลไปหน่อยเหรอ เรดินเมขมวดคิ้วแล้วเธอจะยอมให้ฉันได้ยังไง แจ็คลูกตาหมุนไปมาทันใดนั้นก็มีความคิดขึ้นมาเว้นแต่เธอจะยอมเป็นแฮสเคอร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ฉันทำการวิจัยบางอย่าง ได้เรดินเมไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ดีมากในเมื่อเธอทำไม่ได้งั้นก็ อะไรนะเธอว่าได้เหรอพอรู้ตัวว่าเรดินเมตกลงแล้วแจ็คก็ตกใจมากเธอแค่พูดไปส่งๆเพื่อให้เรดินเมถอดใจเท่านั้นเอง นี่ตกลงเลยเหรอ กดความตกใจในใจลงสีหน้าของแจ็คก็จริงจังขึ้นนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะฉันต้องรายงานท่านผู้นำก่อนได้รับการอนุมัติจากท่านผู้นำแล้วเท่านั้นฉันถึงจะให้ Staff of Netherworld กับเธอได้ เรดินเมเริ่มจะหมดความอดทนแล้วเธอตั้งใจจะใช้กำลังบังคับแจ็คเคอร์โดยตรงแล้ว เรดินเมเตรียมจะชักดาบทันใดนั้นเสื้อโค้ทสีดำก็ปรากฏขึ้นตรงกลางระหว่างเรดินเมและแจ็คเคอร์ แจ็คเคอร์เห็นดังนั้นก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกมีท่านผู้นำอยู่ที่นี่เธอเชื่อว่าเรดินเมไม่กล้าทำอะไรเธอแน่เธอปลอดภัยแล้ว ให้เธอไปเควินไม่ได้ตำหนิเรดินเมกลับพูดออกมาเพียงสองคำสั้นๆนี้ แจ็คเคอร์ตื่นเต้นขึ้นมาทันทีแต่ท่านผู้นำเรดินเมเธอ เควินสีหน้าไม่พอใจอย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำอีก เมื่อเผลอสบตากับดวงตาที่เย็นชาของเควินแจ็คเคอร์ก็กลืนน้ำลายอย่างประหม่าแล้วก็มองไปที่เรดินเมที่อยู่ไม่ไกล พูดด้วยเสียงสั่นๆข้าท่านผู้นำ